I ไม่รู้หรอกนะ ว่า you ทำยังไง เจเขายอมตกลงมาอยู่กับ I ที่นี่แล้ว
ไปจีนครึ่งปีเลยเหรอ
รับรองทุกอย่างเหมือนเดิม
ออกไปแล้วก็ไปให้สุดเลยนะก่อนต้นทุนต่ำมันจะได้มีแรงฟันต่อ
มึงเอาจริงใช่ปะเนี่ย
ชีวิตฉันน่ะ มันมีใครบ้างวะ ที่ฉันสามารถอ่อนแอด้วยได้ และฉันก็พบว่า ฉันไม่มีใครเลย นอกจากคุณ
แค่จะมือฉันแล้วโบยบินไป
บนพระจันทร์มีกระต่าย ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD
มีผู้ใด เธอพาฉันบินไปแสนไกล You take me to the moon. ไม่มีพันธนาการใดๆจะมากันขวาง